สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคน สุหม่องสุบ่อน พบกับช่องน้องแทนคือเก่า ถูหญ้าปะลุงลูกหล่า ลาถูหญ้าปะลุงก่อน
ปะลุง
สบายดี น้องแทน ไผได้มา ไผเอาหมากลำไยให้บักหำนะ ได้หมากลำไยหิ้วตะเหยาะตะเหยาะมาพี่น้อง แม่ แม่ลำไยว่าซะ บักหล่าเห็นแล้วเป็ดน้อยนะ มึงแน่ น้องแทนก็เจ็บตา สงสัยเล่นน้ำกับเอื้อยเมื่อวานนี่แหละ สงสัยน้ำเข้าตา มื้อนี้บ่ได้เมือพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ อยู่เฮือนมื้อนี้นะ เพราะปู่เพิ่นบ่ได้ดำนา บักหำเห็นแล้วเป็ดน้อย เป็ดน้อยบักหำ บักหำเห็นแล้ว หาใส ใสเป็ดน้อยบักหำนะ โอ้ย พี่น้อง พาแต่แม่แทนเกิดมาใหญ่มาบ่เคยเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด บ่ฮู้ว่ามันสิออกเบิดหรือบ่ออกบ่เบิดเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะมันออกแล้ว บ่แล้ว ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิได้จักโต มื้อนี้พากันเผาเฮือนและสองแม่ลูก อยู่เฮือน พ่อเพิ่นสิเมือ พ่อเพิ่นเมือเลี้ยงงัว มาเบิ่ง มาเบิ่งเป็ดน้อยหำผีป้าย เป็ดน้อยบักหำออกจักโต ออกเบิดแล้วบ่ ไข่เป็ดลูก เป็ดน้อยบักหำ หนึ่ง ได้สอง สาม ได้สี่โตบ่ หรือได้ห้าโตนี่ ไข่ 10 กว่าหน่วย สิได้ออกเบิดอยู่บ่เด้ ออกเบิดอยู่บ่จักเลยลูก พ่อเพิ่นเมือเลี้ยงงัว ไก่ก็ตายห่าเบิดแล้ว ไก่น่ะตายเบิดแล้ว ไก่น่ะ ซื้อข้าวป๋ายมาเกือมันแหละ เออ
ไป เป็ดน้อย
ออกเบิดผู้ไปจักแล้วนี่
เบิดจัก
ให้มันนั่นนะ พักอีกสักก่อน
ไข่มัน
ไข่มันลูก ไข่มัน
ไข่ใจ
โอ้ ออกเบิดบ่นี่ลูก แม่มันคือห่วงแท้ อย่าเฮ็ดแนวนั้นติแหละลูก ไม่ถืกเป็ดน้อยบักหำตาย เลี้ยงใหญ่แล้ว
ทำยังไง ห้องแม่
ของแม่ โดย ปะ ขึ้นกินข้าวปะลูก
มาหน่อยคือกัน
มาหน่อยก็คือกัน เลี้ยงทั้งเป็ด เลี้ยงทั้งไก่ เลี้ยงทั้งหมู ทั้งหมา
คือบัน
ฮะ
บักหมูคือกัน
โอ้ เป็นหวัดลูกชายอีแม่ เป็นหวัดบ่เซาจักเทื่อ ว่าเมื่อคืนนี้ก็ให้กินยา มื้อนี้บ่ได้พาเมือ มื้อนี้
นี่ มันรถที่
เจ้าอีพ่อเมื่ออีพ่อเอาข้าวปายซื้อข้าวปายมาให้พ่อ
มัน
ให้พ่อแปลงสุ่มให้ใหม่บ่ให้เป็ดน้อยออก บ่ให้แม่มันออก ให้พ่อแปลงสุ่มให้ ว่าพี่น้องขึ้นกินข้าวเช้านำกันว่ามีหยังแหน่เนาะ
มันบูจัก
สบายดีเจอสามพ่อลูกอีกคือเก่าเนาะพี่น้องสามพ่อแม่ลูก
มันบู จักบะ
อืม
มันบูบะ
ยัง
นังบะ
อืม
กินข้าวเช้านำกันพี่น้องพองแทนเพิ่นสิเมื่อเลี้ยงงัวเนาะ อยู่แม่น้องแตงก็อยู่กันสองคนอยู่เฮือนได้ลำไยเพิ่นมาอัน มาสู่พ่อแม่กินพี่น้องเอ้ยรู้จักความแต่ได้ลูกชายหลาของมัน สบายดีพี่น้อง
อุ้ย
มีโอ้ยกับข้าวกับบ่มีหยังมากมายดอกมี ปิ้งปลาดุก กับแกงหน่อไม้ <laughs> เอาเลยจะเอา ไปขาว ได้ลำไยทึกก็ได้ก็เด้อมั้ง บักหลานเนี่ยอยากกินหลายๆลูกมาในวันๆเนาะโอ้ เป็นหวัดอยู่ ถือย่าไปลุงนะ เอิ้นไปลุงกินข้าวนำได้ไหม
เท่าแม่
โอ้ยมาเด้อกินข้าวนำน้องแทน
ยืดเลย
ลำไยก็หวานอยู่ กินกับข้าวผู้เฒ่า เป็ดหน่อยนะได้10 โตพี่น้องเลย เป็ดหน่อยได้10 โต10 โตกันใครอันเห็ดซื้อข้าวปลายมาเลย ซื้อข้าวปลายมาเลย
โบไหวแม่เด้อ
บักคำได้มาแต่ซ้ายลูก ได้มาแต่ซ้ายแค่เอาให้
หาแห้ง
สาวเซน โอ้ แม่ยายเส้นเอาหายเพิ่นพี่น้องแล้วแม่ยายเส้นเพิ่นได้มาแต่ซ้าย
ไม่ก็
ให้เอาหายนะลูก
ข้าวแพง
สาวเส้น แม่นบ่ ได้แม่สิเอิ้นถามก่อน ตั๋วอีแม่บ่จัก ตั๋วอีแม่บ่จัก เบิ่งแม่เช็ดดังให้นะ เบิ่งแม่เช็ดดังให้ ตั้งเจ็บหูเจ็บตา เล่นน้ำเมื่อวานนี่ เล่นน้ำกับเอื้อยมิน โอ้ย เล่นน้ำกับเอื้อยมิน แกงหน่อไม้ แกงเมื่อคืนนี่พากันมาค่ำมามืด จน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มจนได้กิน พ่อแทนเพิ่นก็สิไปหาอยู่หากิน <laughs> ถ้ากินแกงหน่อไม้ เพราะว่ามาเดิกเด้ มาบ่เดิกปานใดเนาะ ประมาณทุ่ม 1 เนาะ เนาะ เพราะว่าแมงไหม้เด้ ทุ่ม 1 ทุ่ม 1 เนี่ย กินข้าวบ่ลูก กินข้าวกับปิ้งปลาเนาะ พอซะก่อนหมากลำไยนี่ เอาไว้ซะก่อน กินข้าวแล้วจั่งกิน แม่สิเอาให้กินดอก
กินน้ำนี่
ฮะ
กินน้ำนี่
กินน้ำก็หาจอกมา
บอก
นั่นเด้จอก
ลูกเอา
ยกเอาก็กินก่อน กินข้าวก่อน อ่ะ ข้าวนี่ กินให้อ่างปลาลุงไว้ไว้ กินเลย แม่สิตบมือให้นี่ น่า กะย่ำกินแต่วะ เอากินลูกกิน นั่นเด้ โอ้ย บ่ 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 บ่ให้กิน บ่เฮ้ย บ่ต้องคายเฮ้ย คนบ่กินข้าวนะ นั่งข้างๆ เปิดเพลง อ่านว่า อันเดี๋ยวสิแม่แทนสิมีเรื่องสิถามพ่อน้องแทนพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เจ้าคิดอยากไปกรุงเทพฯอยู่บ่ เอา มันถามมันจำเป็นเรียรอเลยจ้ะ ก็บ่ไป พ่อน้องแทนน่ะชวนอะไรก็บ่ไปพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นว่าเมื่อย เพิ่นว่า อยู่กรุงเทพฯตั้งเท่าใดปีบ่ได้หยัง อยู่เฮ็ดงานหงอมๆ งอมๆ คือว่าอิหยังก็คือว่าบ่ได้นั่น ก็ธรรมดา เพราะว่าค่าแรงมันถูกเด้ ค่าแรงมันถูกค่ะ ห้องเช่า เขาซื้อ เฮาซื้อทุกอย่างเนาะ ซ้ำเฮาซื้อทุกอย่าง ห้องเฮาก็เช่าเนาะ บัดนี้สองผัวเมียบัดได้แค่ 600 สองผัวเมียบัด แต่ว่างานก็สบายพอสมควร เฮาเฮ็ดแล้วไว เฮาก็แล้วไวเนาะ แม่น เฮาเฮ็ดแล้วไว เฮาก็แล้วไว ก็ง่ายพอสมควร อยู่หั่นนะ 2 ปีนะ บ่ได้หยังจนนี่เด้ ได้น้องแทนมา ได้น้องแทนกะ เสียค่าโรงพยาบาลก็เบิด 20,000 20,000 30,000 บ่ได้หยังเลย บ่ได้หยัง ก็เลยวางแผนลองถามพ่อน้องแทนเบิ่งว่าพ่อน้องแทนอยากไปกทม.บ่อีกบ่หั้นนะ ก็เลยลองถามพ่อน้องแทน พ่อน้องแทนว่าแกล้งหัวลึกๆ เพราะหยังเฮ้ย ฮะ เพราะหยังบัดนี้ บ่
พอแฮะ
หึ
พอแฮะ
แม่นพ่อแพทย์แต่แม่ถามอีพ่อว่าพ่อหยังพ่อบักหลาจังบ่อยากไปกรุงเทพ เพราะหยัง พาไปเที่ยวเลย มี FC เฮ็ดบัตรเฮ็ดพาสปอร์ตให้แล้วก็เฮ็ด จ่ายค่าทุกอย่างให้เจ้าสิไปบ่
เอาแม่
ฮะ
เอาแม่
อ้าว บ่
เอาแม่เอา
ลองถามเบิ่งว่า โดยมี FC ถามสมมุติว่ามีบุญวาสนาเฮาถึงเนาะสมมุติว่ามี FC
แม
สนับสนุนอันเฮ็ดพาสปอร์ตให้เนาะ
่
เฮ็ดพาสปอร์ตให้แล้วก็
เอาแม่
เฮ็ดแล้วแล้วไปเที่ยวหั้นนะแบบเพิ่นออกให้ทุกสิ่งทุกอย่างหั้นนะถ้ามีบุญวาสนาสิได้ไปพาน้องแทนไปหั้นนะถ้าบ่มีบุญวาสนาเฮาบ่ถึงเฮาก็บ่ได้ไปเนาะ แต่ขนาดแถวลาวเฮานี่ก็ส่วนมากก็แม่น้องแทนยังบ่ได้เคยไป แต่สวรรค์แท้ๆแม่น้องแทนยังบ่เคยไปเพราะหยัง เพราะว่าคนแม่น้องแทนบ่ได้ค่อยมักไปพอเท่าใดหั้นนะแบบ บ่ค่อยมักเที่ยวแน่
แม่
แต่ถ้ามื้อน่ะถ้ามีบุญวาสนาบุญวาสนาเพิ่นบ่ถึงโดย เอาไว้เอาไว้ลูกก็เลยบ่ได้ไปซ้ำเสียดายมีแล้วแหละย่าแท็กเพิ่นเอารถมอไซค์ขึ้นไปกับปู่ก็เลยบ่ได้ไปซะว่าสิพาลูกชายไปเบิ่งไดโนเสาร์ใหญ่ ก็เลยบ่ได้ไปซะเสียดาย นั่นแหละ เหตุผลที่ว่าพ่อน้องแทนเพิ่นบ่อยากไป
เอาไว้เอาแม่
บ่
อันนี้
บ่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 จ้า กินแสะ พ่อน้องแทนเพิ่นก็กินข้าวแล้วเพิ่นก็สิเมือ เนาะพี่น้อง ทางเบิ่งพ่อแม่หรือปู่ เพิ่นพาไปเที่ยว
จับ
ก็เลยพ่อน้องแทนเพิ่นมาเบิ่งงัวแน่พ่อไปเที่ยวหรือบ่ไปเที่ยวก็พ่อน้องแทนเพิ่นมาเบิ่งอยู่คู่มื้อนั่นแหละ
จับ ว่า
นั่นแหละ น้องแทนมาจะถึงบ้านน้องเอิญ เลยไปเอารถไฟอีกแล้ว เลยให้พ่อน้องแทนพาขึ้นไปซะก่อนแล้ว
เอา
เดี๋ยวไปยามน้องนะ ไปยามน้องนะ อยากไปอยู่พี่น้อง ความคิดแม่น้องแทนน่ะไปบ่ได้ ไปบ่ได้เพราะว่าเฮาก็มียากลูกน้อยเนาะ แต่พ่อน้องแทนเพิ่นก็บ่ตกลง นั่นแหละเหตุผลหลายอย่างอยู่ มีข้าวกินแล้วพอเพิ่นน่ะ บ่มีเงินใช้ บ่มีหยังใช้ก็อย่า ฮะ สิเอาเงินใช้เนาะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟเนาะพี่น้อง นมลูกชายอีก หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ความคิดเฮาต่างกัน ตะกี้นะว่าแต่ชวน ตอนบ่ทันได้มีลูกชายนะ ขึ้นมาบ่พออาทิตย์นี่อยากลงแล้ว ดำนาเข่ง ดำนาให้มันแล้ว ช่วงนั้นแม่น้องแทนผัดบ่ค่อยแข็งแรงพอเท่าใดหั้นนะ ขึ้นมาบ้านแหละออดๆแอดๆ เป็นตุ่มเป็นตอหรือว่าป่วยหั้นนะพี่น้อง เป็นแบบนี่จะมาขึ้นมาบ้านแล้วจะมันแนวใด นี่แหละมีลูกชายนี่แหละ มีลูกนี่เฮาจึงได้อยู่เฮิง พ่อน้องแทนก็จนมีลูกก็แถมขึ้นมา ขึ้นมานำหลังอันแม่น้องแทนอีก แม่น้องแทนขึ้นมาก่อน 6-7 เดือน เพิ่นจึงได้นำหลังขึ้นมาที่ว่าในคลิปย่านั่นแหละ เพิ่นก็ขึ้นมาได้ 2 ปีปลายเลยเนาะ นั่นแหละ เพิ่นก็นะ บ่มีหยังหลาย แล้วได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องแทนแหน่เด้อ ลาเลยเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทนพี่น้อง วางแผนว่าพอถามกันได้ พ่อน้องแทนก็บ่ตกลงพี่น้อง ลาเลยพี่น้อง